เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการแก้ปัญหาตู้เย็นที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ
ค่ะบทที่1นะคะบทนำ 1.1 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ประเทศไทยของเรา ประเทศไทยของเรา เป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีผลผลิตทางการเกษตรมามากมายหลายชนิดในอดีตเคยมีป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์แต่
โน่นนะดูสไลด์โน่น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 
อะไรอะ สมบูรณ์ แต่เนื่องด้วยมีการ ตัดไม้ทำลายป่ากันมามากทำให้พื้นที่ป่าของเมืองไทยมี จำนวนลดลงสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการตัดไม้ทำลายป่า อย่างไร เพื่อนำมาใช้ เป็นเชื้อเพลิง ปัจจุบันมีผู้นำเอา กากจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนำกลับมาใช้ เป็นเชื้อเพลิง แทนถ่าน ซึ่งสามารถ ลดการตัดไม้ทำลายป่าได้
ค่ะสำหรับโครงงานการดูดซับกลิ่นจากไม้กระถินและไม้ยูคานะคะ กลุ่มของพวกเรา เห็นว่าชุมชนของพวกเรานะคะ เป็น ชุมชนที่เป็นทำเกษตรกรรมและ ทำพืชสวนพืชไร่ จึงก่อให้เกิด กากและขยะมูลฝอยผลิตภัณฑ์เชิงมูลต่างๆ สมาชิกในกลุ่มของพวกเราจึง นำไม้ที่ เกิดจากที่ต้นไม้ตายแล้วนำมา เผาถ่านเพื่อ เป็นถ่านไม้ที่สามารถดูดซับกลิ่นในภาชนะหรือตู้ที่ปิดสนิทได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์และจุดประสงค์ในการจัดโครงงานนะคะ 1 เพื่อแก้ปัญหากลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของตู้เย็น 2 เพื่อศึกษาและทดลองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ถ่านดับกลิ่นค่ะ ขอบเขตของโครงงาน ด้านเนื้อหา ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับถ่านดูดกลิ่นจากไม้กระถินและไม้ยูคา 2 ศึกษาโครงงานจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ ส่วนขอบเขตด้านเวลานะคะ เริ่มดำเนินการจัดทำโครงการในวันที่ 5 ตุลาคม ถึงวันที่ 30 ขอบเขตด้านประชากร สมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 8 คน รายงานถ่านดับกลิ่นจากไม้กระถินและไม้ยูคาต่างๆ เพื่อ ดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นค่ะ
ประโยชน์ในการจัดทำโครงงานนี้นะคะ เพื่อแก้ปัญหากลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นที่นักเรียนออกปฏิบัติสหกิจศึกษาและยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นตู้เย็นในครัวเรือนเป็นต้นค่ะ เพื่อนำไม้ที่ไม่ได้ใช้งานแปรรูปค่ะไปแปรรูปค่ะ เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่มีความสนใจเรื่องถ่านดูดกลิ่นจากไม้กระถินและไม้ยูคา
ครับบทที่2นะครับ การทบทวนเอกสารและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง การจัดทำโครงงานถ่านดูดกลิ่นจากเปลือกไม้ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการทำผลิตภัณฑ์ถ่านดูดกลิ่นจากเปลือกไม้นะครับ เพื่อในการนำวัตเพื่อในการเพื่อในการนำวัตถุดิบที่เหลือใช้กลับมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
วัตถุดิบที่เหลือ
ดังนั้น ผู้จัดทำจึงได้มีการทบทวนเอกสารและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องดังนี้ การกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เย็น ภูมิปัญญาท้องถิ่น การผลิตถ่านไม้ดูดกลิ่น การดมพิสูจน์กลิ่น โครงงานและวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ 2.1 ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโครงงาน การกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เย็น ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกำจัดกลิ่นเหม็นในตู้เย็น ด้วยตัวช่วยเหล่านี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการกับ ปัญหากลิ่นเหม็นในตู้เย็นมีเนื้อหาดังนี้ครับ 1. ถ่านหุงต้ม เพียงแค่นำถ่านหุงต้มจำนวน 3-4 ก้อน เลือกเอาแท่งใหญ่ๆ วางไว้ในตู้เย็น อาจใส่ถ้วยหรือใช้ผ้าขาวบางหุ้มไว้กันเปื้อน เพื่อจะถ่านจะเริ่มดูดกลิ่นเหม็นจะหมดจนหมดครับ
ค่ะสำหรับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านทุกสิ่งอย่างที่ชาวบ้านคิดค้นมาค่ะ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาเป็นเทคนิควิธีองค์ประกอบ ทั้ง ทางกว้างและทางลึก ชาวบ้านคิดเองทำเองโดยอาศัย ภาพที่มีอยู่แก่ปัญหาการดำเนินชีวิตท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสมกับ ยุคสมัยค่ะ ความเหมือนกันของภูมิปัญญาไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นคือ เป็นองค์ความรู้และเทคนิคที่นำมาใช้การแก้ปัญหาและการตัดสินใจ ซึ่งได้ สืบทอดและ เชื่อมโยงมาอย่างต่อเนื่องค่ะจนถึงปัจจุบัน การผลิตถ่านให้ดูดกลิ่นนะคะ กรรมวิธี การแยกถ่านไม้ออก กรรมวิธีการเผา ถ่านไม้กระถินและไม้ยูคาค่ะ 1. ตัดไม้ที่จะเผา มาสะสมไว้ก่อน 2. นำไม้ที่ตัดมาแล้วไปเรียงสลับกันไปมา ในเตา เผาให้มีช่องว่าง เพื่อ ให้ความร้อน เพื่อจะให้ความร้อนผ่านได้ค่ะ 3. จุดไฟที่รูด้าน ข้างโดยเชื้อเพลิง ในการจุดไฟ มียางรถยนต์ และไม้ขนาดเล็กค่ะ ยางในรถยนต์ค่ะ 4. เมื่อไฟติดแล้ว มีควันออกมาทั้ง3รูที่เราเจาะไว้บนเตา ให้นำ แผ่นเหล็กหรือแผ่นโลหะมาปิดที่ปากเตา จากนั้นนำดินร่วนผสมกับดินเหนียว มาทาบบริเวณปากเตาที่มีแผ่นเหล็กหรือแผ่นโลหะ อยู่เพื่อ เพื่อให้แผ่นเหล็กหรือแผ่นโลหะติดแน่นค่ะ 5 หมั่นเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ไฟดับ และสังเกตสีของควันไฟที่ลอยออกจากรูสามรู ที่เจาะ ไว้บนเตา ถ้าควันเป็นสีขาวแสดงว่าไฟกำลัง แสดงว่าไหม้กำลังดี แต่ถ้าควันเป็นสี เขียวแสดงว่าไฟไหม้หมดแล้วค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
6 เมื่อผ่านไป 3-5 วัน ไม้จะไหม้เป็นถ่านพอดี 7 อย่าเพิ่งรีบเก็บถ่านให้พักไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ เพื่อให้ความร้อนระบายออกจากถ่านหมดก่อนค่ะ 8 เมื่อครบกำหนด 1 สัปดาห์ ก็สามารถเก็บถ่านได้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับบทที่ 3 วิธีการดำเนินงานนะคะ อุปกรณ์มีเตาเผาถ่าน ไม้ยูคาและไม้กระถินค่ะ ภาชนะใส่ถ่าน ครกแล้วก็สากค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เริ่มจากนำไม้ยูคาและไม้กระถิน เผามาใส่ในเตาเผาถ่านค่ะ 2 นำถ่านที่ได้จากไม้ทั้งสองชนิด มาตำให้เป็นผงละเอียดค่ะ 3 นำผงถ่านที่ได้มาใส่ภาชนะ แล้วนำมาใส่ในตู้เย็นค่ะ และ 4 ผ่านไป 2 อาทิตย์กลับมาทดสอบกลิ่นว่าถ่านทั้งสองชนิดนี้ ชนิดไหนดีกว่ากันค่ะ
มันอยู่ในสไลด์มีไหม ไม่มี
ค่ะสำหรับพื้นที่การศึกษานะคะ ตู้เย็นของสมาชิกในกลุ่ม คือตู้เย็นของนางสาวพิมพันธ์สุยานาง ซึ่งอยู่ที่บ้านเป้าหมู่ 8 ค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีอะไรสอบถามไหมคะสงสัย
คำถามครับเชิญครับ คำถามมาเร็วด่วนเลย
ค่ะเชิญ
เชิญครับ
เพราะเป็นวัสดุที่หาง่ายค่ะ
เพื่อนถามว่าเพราะอะไรจึงใช้ไม้ อะไรนะ
ยูคาไม้กระถิน
ไม้ยูคากับไม้กระถิน บ้านเรามีไม้ยูคาไหม ไม้กระถินมีไหม มี หาได้ ต้องซื้อไหม ไม่ซื้อใช่ไหมอ๋อแสดงว่าหาได้โอเค คำถามต่อไปครับ
ประสิทธิภาพของไม้ยูคาและไม้กระถินนะคะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับไม้ชนิดอื่นไหมคะ
มีประสิทธิภาพไม่เทียบเท่ากับไม้ไผ่นะคะ เพราะว่าไม้ไผ่เป็นไม้ที่ ไม่มีแคมเบียมสามารถดูดซับกลิ่นได้ดีกว่า แต่เนื่องด้วยกลุ่มของพวกเรา เลือกที่จะทำไม้ยูคาและไม้กระถินค่ะ เพราะเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายและก็ไม่ต้องใช้งบประมาณในการซื้อค่ะ
คำถามต่อไปครับ เชิญครับคำถามครับ
ถ่านดูดกลิ่นได้อย่างไร
ค่ะ โดยกลไกในการดูดซับกลิ่นนั้น เกิดจากรูพรุนของตัวถ่านค่ะ ที่สามารถจะดูดซับกลิ่นสารเคมีที่มีกลิ่น ซึ่งส่วนมากนั้นจะมีสารประกอบประเภท ไฮโดรคาร์บอนอยู่ค่ะ
เชิญครับ
ถ้าเราไม่ใช้ถ่านเนี่ยเราสามารถ ครับถ้าเราไม่ใช้ถ่านเราจะสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหมครับ
สามารถใช้ได้ค่ะ
ใช้อะไร
ใบเตยค่ะ กากกาแฟค่ะ มะนาว แต่ว่ามันไม่ดูดกลิ่นดีเท่าถ่าน
มะนาวเนี่ยมันดูดเหรอ
เพราะพวกนี้ส่งกลิ่นมากลบกลิ่นเหม็นเฉยๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันไม่ดูด
ถามต่อไปครับ เอาโต้งเห็นถามอยู่ไม่ใช่หรือ
ครับ
<laughs> ผมเพิ่งตื่นครับอย่างเงี้ย
โยนคำถามคุณรู้นักเรียน
<laughs> มีไหมครับคำถาม ไม่มีครูจะถามนะทีนี้ เอาไล่เฟรมแรกเลยฮะ
กับเปิดหาแรกนะ
อันดับแรกเลย PowerPoint อ่านออกไหมฮะ ไปปรับนะครับปรับขนาด นะครับ ปรับขนาด PowerPoint โอเค บ้านไทยไปหาได้อะไม้กระถินไม้ยูคาเนี่ย
ของซอย
ที่นา
ไม่ของพวกเธอน่ะ
ตอนนั้น
นะ โอเคอ่ะไม่ได้ซื้อใช่ไหมมีต้นทุนไหม มีต้นทุนการผลิตการซื้อขายไหม ไม่มีต่อไป วัตถุประสงค์ แก้ปัญหากินศึกษาทดลองเกี่ยวกับการผลิตถ่านดับกลิ่น ขอบเขต ชากร เดี๋ยวอันนี้ดูให้อีกทีนึง ต่อไปครับ ตู้เย็น อันนี้ยังไม่มีตัวแปรนะเนี่ย ต้องใส่ตัวแปรด้วยไหม มันน่าจะมีตัวแปรนะตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม นะครับมันต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วปัญหาคือ เวลาเธอไปทดลองอ่ะ ตู้เย็นน่ะที่ใส่ในตู้เย็นน่ะมันต้องควบคุมนะครับ ไม่ใช่วันนี้ทดลอง10 นาทีผัก2ถุงวันต่อไปมาทดลอง10 นาทีเหมือนกันแต่ผัก3ถุง เนื้อ2ชิ้น อะไรอย่างเงี้ยเพราะตู้เย็นแต่ละตู้เย็นเนี่ย เวลาเราทดลองเนี่ย เราจะดูประสิทธิภาพของเขาเนี่ย เราต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้นะฮะ นะครับ ต่อไปครับ ไปแล้วลูก เอาไปแล้ว ต่อไปครับ ทีนี้ หน้าต่อไป เดี๋ยวหน้านี้ก่อน ตกลงเราศึกษาจากเปลือกผลไม้หรืออะไรเนี่ย
เพื่อนพิมพ์ผิดค่ะ
พิมพ์ผิด
ค่ะ
มันมีอีกนึงเนี่ยที่เอาย้อนกลับไปดิ เนี่ยสหกิจศึกษาคืออะไร
ใช่
เอาอ่านข้อ 1.4.1 ให้ฟังหน่อย
แก้ไขเรื่องกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในตู้เย็น ที่นักเรียนออกปฏิบัติ สหกิจศึกษา
ไม่นักเรียนออกไปปฏิบัติอะไรสหกิจศึกษา ไม่ใช่ไปก๊อปของเขามาแล้วลืมลบหรือ
คิดเองค่ะครูคิดเองกับปัญญา
ปัญญาที่วันตอบ
เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ที่ใช้ในห้องเรียนกับความรู้ที่เอาไปใช้ภายนอกอะค่ะ
เหรอ เงย <laughs> ลองไปดูคำโอเค มันผสมกันได้อยู่สหกิจแล้วก็ศึกษา สหไปว่าหลายๆอย่างใช่ไหมครับกิจก็คือการกระทำศึกษาก็คือ การเรียนรู้โอเคผ่านไหมครับ ตกลงตรงนี้พิมพ์ผิดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะตอนแรกว่าจะเอาผลไม้แล้วคิดไปคิดมาเอาเป็นถ่าน
ฐานนะโอเค
ค่ะแล้วเพื่อนก็เลย
ต่อไปครับ
ลบค่ะ
ต่อไป ภาพถ่าน ไม่พึงประสงค์ถ่านหุงต้ม อันนี้คืองานวิจัยเขาใช่ไหม เนี่ย ไอ้นี่เนี่ยมันคืองานวิจัยเขาใช่ไหมความรู้เรื่องเนี้ย เนี่ย3 ถึง 4 ก้อน เป็นความรู้ทั่วไป
ค่ะ
อ๋อโอเค เอากูยังไม่เห็นอย่างอื่นเลยนอกจากอย่างอื่นนะที่พวกเธอพูดถึงไง กำจัดกลิ่นด้วยวิธีอื่นนะ เธอก็ต้องใส่มาวิธีการกำจัดกลิ่นด้วยวิธีอื่นเบื้องเป็นข้อมูลเบื้องต้นไงว่ามันสามารถทำได้หลายวิธีนะแต่ว่าวิธีเนี้ย หลายๆคนศึกษาแล้ว มีอะไรมีสิ่งที่ดียังไงเราถึงได้ทดลองเรื่องนี้ตามเหมือนกับเขาแล้วก็ปรับปรุงพัฒนา สิ่งเหล่านี้นะครับ อันนี้คือเราจะทำแบบนี้เลยใช่ไหม แบบนี้เลยใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้คือเขาทำมาแล้ว เราศึกษาว่าเขาทำแบบนี้มาใช่หรือไม่ โอเคต่อครับ ของเขาใช้ไหมอะไร
ของเขาใช้ ถ่านผลไม้
ถ่านผลไม้
ถ่านผลไม้ค่ะ
กลับไป ฝากอะไร ฝากให้พวกเราเนี่ย ไปหาข้อมูลให้เยอะกว่านี้ ทุกกลุ่มฟังครับ ไม่ใช่เราเอางานวิจัยเดียวมาแล้วมาทำเหมือนเขาเลยนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เอาโครงงานเดียวมาทำแล้วมาทำเหมือนเขา เราต้องไปหาความรู้ให้มันหลากหลาย หลายๆโครงงานหลายๆกิจกรรมแล้วเอามามิกผสมกันความรู้เหล่านี้สรุปได้อย่างนี้ความรู้นี้สรุปได้อย่างนี้แล้วมาทำ นะครับนะโอเคไหม ต่อครับ อันนี้คือวิธีการทดลอง
ค่ะ
จะทดลองไงนะว่ารูดว่า พูดอีกรอบ
ค่ะนำไม้ยูคาและไม้กระถินเผาในเตาเผาค่ะ เมื่อเผาออกมาแล้วนำไม้ทั้งสองชนิดนี้มาตำให้ละเอียดแล้วก็เอาใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็แบ่งทดสอบค่ะว่าไม้ชนิดไหน ดูดซับกลิ่นได้ดีกว่ากันค่ะ
ต้อง นอกจากไม้แล้วต้องดูปริมาณด้วยเนาะ ปริมาณแล้วพวกเธอจะทำในรูปแบบไหน จะใส่ยังไงใส่ถ่านไปในตู้เย็นยังไง ครูเห็นหลายๆโครงงานเขาที่เขาทำแข่งเขาทำอะไรต่างๆเขา ทำเป็นกระดาษสาเปลี่ยนปุ๊บทำอันนี้ไปเคลือบผิว ทำผงอ่ะผงถ่านเนี่ยไปเคลือบผิวปั๊บปั๊บปั๊บด้านบนด้านล่างเสร็จปุ๊บนำกระดาษพวกนี้เข้าไปยัดใส่ปุ๊บให้มันดูดกลิ่นออกมา มันดูดีแบบนี้นะในโครงงานอื่นเขาทำแบบประมาณนั้นในหลายๆโครงงานมันเยอะมากเลยที่โครงงานเรื่องนี้ งานวิจัยเรื่องนี้เยอะมาก เราจะบริหารจัดการนอกจากที่เราจะบอกว่าถ่านจากไม้กระถินได้ผลอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ใส่ปริมาณนี้ใช้เวลาประมาณนี้ดูดกลิ่นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ได้ผลประมาณนี้ แล้วอย่างหนึ่งคือเราวิธีการทดสอบกลิ่นเราทดสอบไงนะ อันนี้ต้องไปตีโจทย์ให้แตกนะการทดสอบกลิ่นเนี่ย ให้ไปคิดให้ไปคิดและฟัง เรายังไม่เห็นอะไร ขั้นตอนการทดลองวิธีจะวางแผนตารางอะไรต่างๆให้มันเห็นนะครับนะให้มันเห็นขั้นตอนที่มันชัดเจนนี้ยังไม่ครบนะครับอันนั้นให้ไปปรับมานะครับไปปรับมานะครับดังนั้นวันนี้รอบแรก กลุ่มนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านนะเชิญครับ
กูละ